สวัสดีค่ะ FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องระดามาตามพ่อโจ้พ่อโจ้คนฝันแม่นพี่น้องงวดนี้ฝัน คักฝันแหน่ฝันจำได้กับคักพี่น้องไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องระดาพาโชคเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอา
เอา
มื้อนี้
เอากระเป๋าขึ้นให้แน่
พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับผม
กระเป๋ากระเป๋าลง
เอากระเป๋าแม่น้ำกระเป๋า
เอาขึ้นไปพุ่น
เอา
ละเอาละ
มาตามความฝันของพ่อโจ้นะครับได้ยินข่าวว่าพ่อโจ้เพิ่น มาเพิ่นฝันดีอยู่ว่าซั่น
ฝันดีอยู่ติ
เพิ่นมักเลขเบิ้ลนะ
เพิ่นว่าบ่ต้องกลับว่าซั่น
เพิ่นคือสิ
<laughs> เลขงวดนี้บ่ต้องกลับว่าซั่นเพิ่นว่า
เลขเพิ่นคือสิบ่คือหมู่นะก็สิพากันยับเอา
บ่ต้องกลับหัวกลับหางหมุนซ้ายหมุนขวาเลยแม่นบ่จ้ะ
ว่าสิถามเรื่องอันนั้นก่อนดูดิ ไปใส่ๆไหมครับ
ได้บ่พ่อได้ไส้ได้ปลาบ่
ปลาลงดีบ่ครับ
บ่ มื้อนี้บ่ได้เมื่อวานนี่ใครอยู่
หนูก็เห็นนั่นพ่อจับกระปูได้กระปูหลายบ่จ้ะ
เอากระปูนั่นละ ถึกกระปู
เอาหนูไปเบิ่งก่อนเด้อ
ส่วนมากก็จะปูกับหอยมาก่อน กับปลาน้อยปลาซิว
กระปูเอาไปป่นซื้อไปป่นก่อนนะ
ปลา ขาวน้อยนั่นแหละ
ซื้อกระปูไปป่น ไป
คนลาวนี่กินแปลกๆได้คนลาว
เอาเพิ่นก็กินพื้นบ้านเพิ่นน่ะนะเฮาก็กินพื้นบ้านเฮาเนาะ โอ้ยกระปูสิบ่เหียถิ่มหมดบ่เนาะบัดทีนี้ เบิ่งเด้อพี่น้อง
เบิ่งทางยาง
หนีไปกล้วย
ใช่ เพิ่นสิเปียกระปูมาป่นว่าซั่น เพิ่นไปหาเพิ่นมัน ไปรถทางพี่ก็สิถามความฝันอยู่พี่ล่ะ
ไปฝันเห็นไผพ่อคือสิซื้อเลขเบิ้ล
ฝันเห็นเพื่อนกันได้เมียเมียเลยมีลูกโอ้ยมีลูกมามีลูกตอนเฒ่าเนาะ
เพิ่นตายไปเพื่อนพ่อ
บ่
บ่ค่ะ
อันเมียมันก็เฒ่ามันจะได้เมียเฒ่าแท้73ปีเอาโลดซั่นว่ายังได้มีลูกอยู่ซั่นเนาะมีลูกก็ได้ลูกผู้ชายแหม
อืม อืม จ้า
ได้แฝด เลย
จ้า
ได้ลูกแฝด
ตีเลยมัก11เดี๋ยวนี้
โอ
อ๋อเพิ่นมาได้เมียตอนเฒ่าในฝัน
้
เออ
แล้วคลอดลูกเมียเพิ่นคลอดลูก
เมียนี่อายุ73
เมียนี่อายุ73
ความเป็นจริงในฝัน
นั่น
บ่ในฝัน
เอาคือบ่ว่างวดว่าหันเนาะ
ไหม
พ่อ
ฮะ
ถ้ามันฝันงวดว่าหันมันนำก้นเลยนี่เนี่ยออก
น้ำก้นไหม
จักแหล้ว
7337เลยนะ ในฝันเมียเพิ่นอายุ 73ท้อง
เออ มีลูกแฝดผู้ชายสองคน
คลอดออกมาเป็นลูกแฝดผู้ชายสองคน
เออ
โอ้พ่อเลยตี
โอ้ยมาได้เมียเฒ่ายังได้มีลูกเนาะสู้ก็ได้ซั่นดอก
เลขเบิ้ล อืม แต่ว่าความเป็นจริงเมียเพิ่นอายุเท่าใด
มันก็50กว่านี่ล่ะเมียมัน
อืมเมีย50กว่า
ก็บ่แน่ที่73กลับมาออกอีกก็ได้เด้
ออก73ไปเลยเด้อติ
เป็นตัวกลับเนาะพ่อโจ้เนาะ
ฝันว่าได้เมียเฒ่าเมียอายุ73บ่หนำซ้ำท้องอีกคลอดลูกอีกเป็นลูกแฝดอีก
มัน เป็นทหารมันปลดมันทันปลดเกษียณดอกมันลาออกก่อนลาออกอายุ55ปี
อืม
ได้ลูกแฝดนี่ลูกผู้ชายบ่ครับ
ใช่
โอ้ลูกผู้ชาย
เลย ตี11กันล่ะ911นี่ล่ะ
โอ้ว่าผู้เฒ่ามีลูกเลยตี 11
อืม
ก็แค่นั้นแหล้วมัน
911
ฝันว่าไปเล่นนำกันอยู่บ้านพุ่นล่ะไปเยี่ยมกัน
จ้า
โดนบ่ได้ไปหากันจักเที่ย ก็อีหลีบ่ได้ไปหากันเด้แต่มาอยู่นี่ จักปีแล้ว
ถ้าตัดนี่ก็สิตัด911นี่ตัด11กับ19ไอ้กับ91บ่ผู้เฒ่ามีลูกแม่นบ่พ่อ
แค่นั้นแหละ
ตัดเท่านั้นแล้วเนาะ
91กับ11เพราะว่าผู้เฒ่ามีลูกเนาะ
อันนี้จริงบ่ตัดแหล้วเนาะซื้อ11นั่นแหละเนาะ
จักแล้วฮะเทียมันมาออกกัน
ผู้เฒ่ามีลูกแม่เนาะมันก็91ซั่นแต่ว่าพ่อว่าเพิ่นคลอดออกมาเป็นเด็กน้อยแฝดแม่นบ่
เออแต่ มันใหญ่มันโตเติบแล้วดิไป
เป็นเด็กน้อยแฝด
แต่ว่าอายุอันว่าอายุในฝันนั่นว่าเอาเมียผู้เฒ่าอายุ73ปี
73
73เขียนอายุนะก็สิว่าอ้าวคือบ่เขียนลงให้แหน่แม่นล่ะพากันเว้าซื่อๆก็ว่าสิบ่ให้ซื้อว่าสิว่าเนาะ FC ก็ได้เนาะ FC คันเฮาเขียนให้เพิ่นจั่งค่อยเอาเด้
ก็ว่าเลขตัวเก่าแหล้ว เลขตัวเก่า
เนี่ยฝันมันลืมๆมันก็เลยฝัน
73 อายุ
เลยบ่แน่ใจปานใดเลยบ่อยากเว้า
อายุ 73 ท้องก็เลยว่าผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่ามีลูกเลย91
เก่าแล้วตัว บ่คือผู้ใดแล้วงวดนี้
91ก็มีคนคืออยู่บ่หลายดอกส่วนมาก 11นี่แหม
แต่ว่าก็คือ หลาย11บ่มีผู้คือเลย
11บ่มีเลย
บ่คือแล้ว
ครับ
มันมักไปทางนี้แหม เว้าเรื่องมักเด้นี่
คันเลขวิ่งนี่วิ่งตัวใดพ่อ
เฮ้ย
ระหว่าง9กับ1พ่อว่ามาหยัง
เอาหนึ่งมาหนึ่งอะ
มา1ถ้าวิ่งวิ่ง1แม่นบ่
หนึ่งมาแท้ เนาะ
แม่นอยู่ครับ
เลขพ่อโจ้ถ้าเลขวิ่งนี่เพิ่นสิแม่นแม่น
วิ่งหนึ่งรูดหนึ่ง
วิ่ง1วิ่ง1
วิ่งหนึ่งรูดหนึ่งไปเลย
วิ่ง1รูด 1
หนึ่งแล้วมักเว้าเรื่องมักหนึ่ง วิ่งหนึ่งโลด เมื่อกี้ที่ออก06นั่น
จ้า
ฝันว่าแม่มาเอิ้นแม่ตายแล้วเนาะ ตายอายุ60ปี
อืม
มาเอิ้นสองเที่ย สองมื้อฝันซ้อนกันสองมื้อ
ก็บ่ซื้อเลย
ให้เขาซื้อเขาบ่ซื้อ
อื
ก็ว่าซื้อ
ม
ฝันว่าแม่ตายแล้วมาเอิ้นอยู่สองมื้ออายุเพิ่น60ปีตอนเพิ่นตาย60ปี
เลขเขามันหลายโตแล้ว 60ปีเต็ม
เลขออก06 สรุป
บ่ให้เขาซื้อเขาซื้อบ่ซื้อ
งวดนี้ฝันว่าไปหาเพื่อนเพื่อนได้เมียเฒ่าเมียเฒ่าอายุ73ปีบ่หนำซ้ำท้องคลอดออกมาเป็นเด็กน้อยแฝดสองคนผู้ชาย เพิ่นตีเลขสามตัวตี911ตัดให้91กับ11อายุ73 ปี
อายุเมียเพิ่นในฝัน
จ้า
อายุ73ปีนะครับ
ก็เลยว่าคนท้อง คนเฒ่ามีลูกเนาะก็เลยตี91กับ11เด็กน้อยแฝด
ผู้เฒ่าเนาะ
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นพ่อโจ้ว่างวดนี้น่าจะมาหนึ่งนะคะสามารถวิ่งได้หรือรูดหนึ่ง
บ่ฮู้ดอกแต่ว่ามักหนึ่ง
มักหนึ่งเลยแม่นบ่คะ
มักหนึ่ง แต่ว่าก็หลายคนอยู่นี่ครับให้หนึ่ง
บ่ฮู้
หนึ่ง
บ่ได้เบิ่งหยังเด้ มีแต่ไปนา
คนบ่มีเวลาที่ไปแต่นา
ไปตลาดกลับมานา
ไปตลาด
ออกไปนา
น้ำหลายคักติพ่อ
หลายปล่อยไว้ตลอดตาเฮ็ดนามานี่ปล่อยน้ำตลอด
ปล่อยถิ่มเลย
ปล่อยทิ่มตลอดเลย
จะไปกักตอนใดบัดนี้
จัก
มันบ่กักเนาะว่าฝนมาเรื่อยๆ
มันบ่ได้กักบ่ได้ดอกน้ำมันมาตลอด
บ่ได้กักไว้เนาะ เพราะว่าน้ำมา
แต่หว่านปุ๋ยก็น้ำไหลตลอดได้ยังหว่านก็ได้
มันได้ผลบ่ล่ะพ่อมันบ่ไปตามน้ำบ่
มันก็เขียวคือเก่าล่ะ บ่เด้มันก็เขียวอยู่เดะล่ะข้าว
อืม
ให้หนึ่งก็สิ ได้เกี่ยวแล้วสิ้นเดือนนี้
อืม
ข้าวดอ
อืมเขาดอกเกี่ยว
ข้าวไอ้
เขางามงามเขาอีเตี้ยบ่
ได้เกี่ยวเร็วเนาะ
ข้าวอีเตี้ยนาคา
อ๋อ ใส่พันธุ์เขาเตี้ย
นาคาหอม
อุ้ยสงสารอัน ที่ว่านาเขาเจ้าท่วมแหมข้าวกำลังเหลืองกำใกล้สิพอเกี่ยวแล้วบัดน้ำท่วมจนว่าเพียงคอพี้แหมเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดรู้บ่
อืม
เกี่ยวใส่กระบะปูน อัน
ก็บาปูนละร้อยเอา
จ้างคนเกี่ยวข้าวใส่กระบะปูนเฮ็ดจั่งใดพ่อเกี่ยวใส่กระบะปูนแล้วเอาขึ้นมาถิ่มใส่รถเกี่ยวให้รถเกี่ยวสีออกมาเป็นเม็ดแล้วเอาไปตาก
เอาไปตาก
เพิ่นว่ามันก็บ่ทันได้พอเกี่ยวดอกแต่ว่าก็ได้ดีกว่าบ่ได้แหม
เออก็ได้นิดหน่อยก็ยังดีเนาะ
อืม
ไอ้จ้างคนเป็น10 20คนให้เกี่ยว
แถวเชียงรายนี่
ก่อนน้ำจะมานั่นแหมโอ้เฮ็ด
แฮ่ง
ปีนี้ชาวนาลำบาก
คัก
บางหม้องก็ตายเบิดน้ำท่วมข้าวเปื่อย
บ้านน้องเขยแฮ่งท่วมคัก หนองคายเอ้ย เชียงราย
โอ้แม่นอยู่ทางเชียงรายเนาะ
เชียงรายรถก็แล่นนำน้ำเนาะ
ข้าวตายหมดพุ่นน่ะ
อืม
อืม
น้ำท่วม
ลำบากลำบนโอ้พี่น้องชาวนา
มันอยู่ติดมัน
เอา
เรือนอยู่ติดห้วยพอดี
นี่แนวบ่ลำบาก อันนี้บ่ลำบากครับได้ง่ายๆ
พ่อโจ้ <laughs> พ่อโจ้ฝันบ่หลายฝันน้อยๆฝันเห็นเพื่อนเพื่อนได้เมียเฒ่าอายุ73ปีบ่หนำซ้ำท้อง
เงินเทวดานี่ อืม
เว้าย่อๆเอานี่นะ
ผู้เฒ่าท้อง
ฝันก็ฝันยาวอยู่นั่นล่ะ
เอาฝันยาวอยู่เอา
ท้อง
ย่อๆเอาเนาะ
คลอดออกมาเป็นเด็กน้อยแฝดเพิ่นตีเลข 3ตัว911แล้วก็ตัดให้91กับ11อายุ
เอาแต่จุดสำคัญนี่นะ
สาใจพ่อโจ้ตัดหางเดียวเด้
เพิ่นให้11เด้อเนาะ
อืม
ก็แล้วแต่ผู้ใดมักเอาตัดซื้อเอา
อายุเมียเพิ่นอยู่ในฝันนั่นก็คือ
อืม
73 ปีเด้อครับเด้อ พอดีเว้าแทรกนนทิยาก่อนนึงว่าเพิ่นเซาเว้าแล้วมั้งคั่น เพิ่นเลยชะงัก
<laughs> เว้าโลด
เดี๋ยว FC สิว่าพอยิงเฮงแกแม่นย้านแต่บ่ได้เว้าขึ้น
เว้าโลด
สวนนนทิยาอีกแล้วสิว่า
มันบ่มาโดนแล้วเด้นะ11ก็ได้
อืมเลข 11บ่ค่อยมีคน
แม่นครับ
อันนี้เนาะ
บ่แน่เด้
อืม
งวดนี้อาจสิมีเฮ เฮดังๆนะพี่น้องเด้อ
ประชาชน
รวยยกช่องนะครับ
ประชาชนทุกข์หลายแล้วเด้ได้เงินเท่าเอ้ยเงินรัฐบาลแล้ว
อืม ได้เงินรัฐบาลคนละหมื่น
ที่มา 11ซั่นตั่ว
ส่วนตัวเนาะเพราะว่ารัฐบาลก็สิป๊อกเด้บัดนี้
อืมไปได้ทุกอย่าง
จัง พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไปยามไสบีอั่นมื้อหนึ่งไปเช้าไปเที่ยงบ่พ่อ
เช้ากับแลง
อ๋อ
กับช่วงนี้แหละช่วงหลานที่มานี่แหละ
สามเวลา ค่ะมื้อ
เมื่อวานยังถือ
ใดฝนตกนี่ปลาลงคักแม่นบ่
หัวท่านเริ่มไปใส่วางวานนี่นะ
อืม
มันใส่ไว้ย้ำคืนบ่ได้
อ๋อให้โชคให้หมานเด้อขอบคุณพ่อโจ้หลายๆที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้ FC โชคดีนำเด้อค่ะ
พ่อโจ้ห้องน้ำทางไหน
หลัง
ข้างหลัง
นั่น งวดที่กี่เรายังบ่ฝันเลยงวดออก62